สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหอบุพชาติ
อีเทียนหยดมันมีความฝันเจ้าค่ะ ส่วนอีโบตันมันก็ฝันจะเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเจ้าค่ะ
แล้วเองล่ะ มีความฝันกับเขาบ้างไหม
พี่จะทำทุกอย่าง ให้พวกเราเลิกเป็นกะหรี่ให้ได้ ทั้งสามคน
พวกมึงจำเอาไว้เลยนะ ที่พวกมึงมีอยู่มีกินก็เพราะว่ามีแม่ลาตรีคอยคุ้มกะลาหัวอยู่นี่ไง
กะหรี่ลงได้เป็นแล้วมันก็ต้องเป็นไปจนวันตาย
พวกฉันอยากไถ่ตัวจากการเป็นทาส
ฉันสามคนจะหาเงินมาไถ่ตัวให้ได้
พวกมึง มีเงินด้วย
กฎหมายตีตาให้กะหรี่ไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นหรอก พวกข้าคิดทางหาเงินได้แล้วเจ้าค่ะ
ฉันชอบจริงๆกะหรี่ที่มีความฝัน
When you believe all things are possible, so I believe fish can fly. แม้บางคราวอาจต้องบอบช้ำ บอกตัวเองต้องไม่ไว้วัน สิ่งที่เห็นกับที่เป็นมันจึงต่างกัน เพียงได้ฟังจึงรู้เอง ฝันบรรเลงในหัวใจ I wanna do, wanna see, wanna be, wanna Try เพียงได้เห็นจึงรู้เอง ฉันไม่เกรงกลัวผู้ใด ต้องพยายามสักเท่าไรเพียงแค่ให้ชีวิตนี้เป็นอย่างใจ I still can do. I still can do. I can do, I can do, I can do.
ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว ชีวิต ของเรา เราจะทำให้มีความหมาย ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไป ในคืนที่หลงทางกับที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
เสียงมา เสียงมา เสียงอีก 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 เสียงอีก
สุดยอด
โอ้โห
ถ้ามันยังไม่ท่วมท้นก็กรี๊ดออกมาอีกได้เลยล่ะ
โอ้โห ครับ และนี่คือบางกอกคณิกานะครับกับสามสาวนักแสดงนำของเรานะคุณอิงฟ้าวราหะ คุณก้อยอรัชพร และน้องชาเลตวาสิตานะครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอเชิญพี่อ้อมพิยดา ขอเสียงปรบมือให้พี่อ้อมด้วยนะครับ คุณก้องวิทยาเพลสัจกรและพี่รัศมีแขด้วยนะครับ เชิญเลยครับ
ตัวแม่มาแล้วตัวแม่มาแล้ว
นี่ ทีมนักแสดงของเรานะฮะและยังไม่หมดนะครับ ต้องขอขอบคุณ
สำคัญที่สุดเมื่อสักครู่นี้ที่เสียงกรี๊ดดังมากๆเลยนะคะ
ครับ
ผู้สร้างสรรค์เพลงนำในบางกอกคณิกาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมิลลี่หน่อยได้ไหมคะ แต่มันยังไม่หมดแค่นี้ทุกคน
ใช่ครับ ทีมผู้สร้างสรรค์ก็สำคัญนะครับ ขอเรียนเชิญอีกสองท่านนะครับ
ค่ะ
พี่สันสีแก้วหล่อและพี่เกตพิมมาดาครับ ขึ้นมาร่วมพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้กับเรานะครับ
นี่คือตัวจริงในวงการบันเทิงไทยนะคะพี่เกดนี่คือเขียนบทละครได้รับรางวัลมือรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วพี่สันสีแก้วเราปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับบางกอกคณิกาหน่อยค่ะ
เรียนเชิญนะครับ
ถือว่าเป็นการทำงานที่ตื่นเต้นมากๆแค่เปิดตัวก็ตื่นเต้นมากๆจริงๆแล้ว inspiration ของละครเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้คืออะไรคะ
อยากพูดถึงเรื่องของผู้หญิงในสังคมที่
ค่ะ
ครับ
ถูกกดทับจากทั้งระบบทั้งผู้ชาย ซึ่งแปลกที่มัน timeless ด้วย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนี้
ก็ยังอยู่ค่ะ
ทั่วโลกก็เป็นแบบนี้
อือฮึ
เราเลยอยากพูดถึงสิ่งนี้ว่า แล้วถ้าผู้หญิงพวกนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขามีความฝันที่เกินกว่าฝัน ฝันที่ใครๆก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่มีแต่พวกเขาเท่านั้นที่บอกว่าเขาจะทำให้ได้
ครับ นอกเหนือจาก inspiration แล้วคอนเซปต์คร่าวๆของเรื่องนี้หน่อยครับ
เราก็เลยเลือก ในยุคสมัยที่เราเลือกมาก็เป็นยุคที่ยังมีทาสอยู่
ค่ะ
ครับ
และยังมี ใช้คำว่าอะไรนะ
กะ
ใช้
การสื่อสารของผู้กำกับกับนักแสดง I talk
นะ ใช้คำว่า ในยุคที่มีทาสแล้วก็เป็นกะหรี่ที่ถูกกฎหมายแต่จัดว่าเป็น
ค่ะ
กลุ่ม
คำนั้นไงเมื่อกี้ที่พี่เขานึกไม่ออกอ่ะ
จัดว่าเป็นกลุ่มคนที่ต่ำที่สุดในสังคมยุคนั้น ไม่สามารถทำอะไรได้เลยที่ถูก ต้องที่คนอื่นทำได้และ ก็มาดูเขาทั้ง3คน ต่อสู้เพื่อจะหนีจากสิ่งที่ต่ำที่สุดนี้ไปให้ได้
ค่ะ
ครับ
และในการต่อสู้ของเขาในการ ดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยก็จะทำให้เขาไปรู้เรื่องความหลังอะไรต่างๆนานาในอดีตที่มันเกิดขึ้นก็ ครบเครื่องครับ
คือแค่ตัวอย่างก็รู้เลยว่าครบเครื่องแล้วคืออะไรนำทีมโดยตัวแม่ตัวแม่ตัวมัมหลายคนบอกเอาตัวแม่ตัวไหนก่อนดีก็ต้องตรงกลางก่อนไหมล่ะ
นี่ พี่อ้อมเลยพี่อ้อมเลยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อมค่ะ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้ character ที่ได้รับครับ
เรื่องนี้รับบทเป็นหัวหน้าหมู่บ้านค่ะ
หัวหน้าหมู่บ้าน
ค่ะและนี่ก็คือลูกๆในหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
character ของแม่
เป็นคนดีแน่ๆค่ะ
ดูแววตาก็รู้ค่ะ
character ก็อย่างที่พี่สารบอกไปเมื่อกี้ว่าเราก็รับบทเป็นแม่เล้าแหละในสมัยรัชกาลที่
ครับ
5 ใช่ไหมคะพี่เกด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ มีเรื่องราวเกิดขึ้นฝ่าฟันกันต่อไป หรือจะฝ่าฟันกันไม่ได้อย่างไรก็ต้องติดตาม เราบอกมากไม่ได้เพราะถ้าบอกไปเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นงาน spoil
บอกได้แค่เท่านี้
นะคะ
ได้ยินแม่พูดแล้วอยากได้ยินเสียงลูกไหมคะ
หัวหน้าหมู่บ้านพูดแล้วค่ะลูกสาวคนแรกของคุณแม่ค่ะ
ลูกสาวคนแรกค่ะ
คุณอิงฟ้าเลยครับ
พี่อิงเลยค่ะ
อ๋อลืมว่าใส่ไหม
นี่
ทำไมคะ
แม่ไม่อยากจะบอกเลย ดีใจแทนลูก แขกเยอะ
แขกเยอะ
แขกลูกเต็มเลยตายแล้วเอาลูกอิงเอาเลยลูก
นะคะลูกคะ
ค่ะ
character ค่ะ
จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่ง character ที่รู้สึกว่าในวงการไทยอาจจะยังไม่ค่อยมีละครหรือซีรีส์แนวนี้ค่ะเพราะว่าเป็น
ครับ
มันไม่ได้เป็นกะหรี่ธรรมดาคือเป็น
ฉันชอบความชัดเจนของเขาถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วดีค่ะ
อ๋อ ชินชิน ถูกแล้ว
ชินแล้วชินแล้ว
อิงฟ้าลุยค่ะ
ชินแล้วเราพูดคำนี้ไปจนเป็นเรื่องชินสำหรับพวกเราแล้วค่ะ
คือเป็น โสเภณีค่ะที่มีความฝันเขามีจุดมุ่งหมายในชีวิตว่านอกเหนือจากการที่
อืม
เป็นโสเภณีที่เป็นอาชีพของเขาแล้วกับพ้องเพื่อนอะไรเงี้ยก็คือจะอยู่เรื่องมาจะดำเนินไปด้วยความฝันแต่ละคนที่แตกต่างออกไปส่วนของ
ครับ
ค่ะ
เราความฝันของเราก็คือ spoil ได้ไหมคะพี่สัน
ได้ครับ
อย่าบอกตอนจบ
เอาแค่ความฝันเนาะ
ความ
ใช่ไหมคะ
อย่าไปตีเป็นเลขนะคะ ความฝันของกุหลาบเนี่ยคือเขาอยากเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาจะมีเป้าหมายในการเก็บเงิน
ค่ะ
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่ง character ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ควรที่จะดูถูกอาชีพใดๆ อันนี้น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยในสมัยนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือบทบาทที่อิงฟ้าได้รับค่ะปังมาก
แสดงว่าลูกสาวทุกคนของพี่อ้อมต้องมีความฝันหมด
ลูกอะไรนะคะ
ลูกสาวทุกคนของพี่อ้อมต้องมีความฝันหมดทุกคน
ลูกสาวทุกคนมีความฝันค่ะ ลูกสาวคนต่อไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ชื่อโบตันนะคะ
ค่ะ
อุ้ยลูกแขกลูก
แขกของเพื่อน แขกของเพื่อน
แขกเพื่อน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาแขก
แขก
แขกลูกด้วย
ค่ะ ชื่อโบตันก็
ค่ะ
เป็นกะหรี่เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ที่มีความฝันเช่นเดียวกัน แต่ว่าความฝันของเขาจะแบบไปเที่ยวรอบโลกประมาณนั้น <laughs> ก็เรารู้สึกว่าจริงๆ เป็นความฝันที่มันเหมือนจะง่ายสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับกะหรี่ในยุคนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าการจะมีความรักหรือมีคนรักสักคนในยุคนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
โบตันก็จะเป็นความฝันทางด้านนี้
ค่ะ
จ้า
เอาใจช่วยโบตันค่ะ
ด้วยกันไง
เหมือนกันเลย
อุ๊ยอ่ะจ้ะ
ได้แค่นี้นะ
ได้แค่นั้นเลย ได้แค่นั้นเลย เดี๋ยว spoil ไปกว่า
น้องเพิร์ลครับ
ค่ะน้องเพิร์ลค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับเชิญครับบางกอกคณิกานะฮะแน่นอนนี่เป็นเพียงแค่เรื่องแรกเท่านั้นในวันนี้นะครับ